หวัดดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับมีหนึ่งเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับเผื่อเป็นข้อมูลเพื่อนจะได้เอาเป็นข้อมูลไว้เวลาเล่นนะครับ จะได้รู้ว่าเออควรจะยังไงดีนะครับ เพื่อนเห็นที่ผมทดสอบไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้นะครับนี่ M สี่ A หนึ่ง ปืน gbb-r หรือปืนอัดแก๊ส blowback นะครับจากค่าย WE ไต้หวันนะครับ ตัวนี้อยู่กับผมมาสิบสี่ สิบสี่ ปีแล้วก็ยังเล่นได้ยังยิงดีอยู่นะครับ ก็คือสึกหรอเสียหายตามกาลเวลาอยู่แล้วนะครับ ชุดยิงยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ แต่ที่มันมีปัญหาก็คือนี่ตัวนี้ครับ โบนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ก็คือเพื่อนเห็นผมที่ผมยิงหลายช็อตใช่ไหมก็คือมีการทดสอบหลายอันนะครับ จนผมรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็เลยวันนี้มา เล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ว่าควรจะแก้ไขหรือทำยังไงบ้างนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับ สิ่งที่เจอนะครับ เพื่อนๆคงเห็นการทดสอบต้นคลิปไปแล้วนะครับ การยิงมันติดขัดนะครับ ก็คือลูกไม่หมด โบ๊ะค้าง ยิงติดติดมีติดวิ่งไม่ราบลื่น แต่ลูกหมดโบ๊ะไม่ค้างเนี่ยมันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่สามารถแก้ได้ที่ผมเคยแนะนำไปเนาะแต่ไอ้ลูกไม่หมดแต่โบ๊ะค้างนี่สิปัญหาเนี่ยผมเจอสักพักแล้วแต่เพิ่งมีเวลาทำนะครับ ก็เลยมาพูดคุยกับเพื่อนด้วยเนาะเกิดเป็นข้อมูลกัน แล้วผมก็เลยดูเช็คต่างๆ แล้วผมก็เอาอีกตัวหนึ่งของ เอฟ สิบหก เอ หนึ่ง มาเทียบนั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะซึ่งมันคือตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ ผมเลยเห็นข้อเสียหายของมันนะครับ ที่มันทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ก็คือ วิ่งติดขัดลูกไม่หมดก็ค้างนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เพื่อนเห็นตัวนี้ไหม เนี่ย มันเป็นหน้าแปลนสลักเนี่ยครับเห็นไหมจริงๆมันจะโยกไม่ได้นะ มันจะสนิทกับมันจะติดกับไอเนี่ยแหละ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาวิธีการเขาใช้ติดยังไงนะเนี่ย แต่มันคงจะย้ำอะไรสักอย่าง มันก็ขยับได้นิดเดียวอ่ะไม่มากนะครับ แต่อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันขยับดูเดี๋ยวนะเห็นไหมมันขยับได้แต่ไม่นิดเดียวมันคงย้ำด้วยวิธีอะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้มันขยับได้เยอะเลยเห็นไหมครับ คือไอ้ตัวเนี้ยในยี่ห้ออื่นอ่ะมันน่าจะเป็นตัวเดียวกันไปเลยหรือของแต่งอ่ะมันจะเป็นตัวเดียวกันเลยมันจะแข็งแรงนะอันนี้เขาทำมาแบบเนี้ย คือโบ๊ทมันเป็นอลลอยใช่ไหมมันก็ใส่นี่ไปเพื่อมันแข็งแรงแต่ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับนี่เนี่ยแม่เหล็กดูดติดเห็นไหมครับอ่าเป็นเหล็กจริงนะครับ เพื่อให้แข็งแรงแต่มันก็มีข้อเสียตรงเนี้ยเวลาเล่นไปนานๆเข้ามันโยกเห็นไหมครับมันหลุดจากตรงนี้ตำแหน่งมันเห็นเพื่อนเห็นไหม อ่าเนี่ย บางทีเนี่ยมันเข้าไปขัดไปติดกับชุดยิงหรือติดกับอะไรก็ตามทำให้มันวิ่งไม่ราบลื่น หรือว่าเวลาลูกไม่หมดเนี่ยมันไปดันไอตัวโบแคสหรือไปขัดคือมันมีปัญหาเงี้ย มันก็เลยค้างอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าลูกหมด แล้วมันวิ่งเลยไปเนี่ยเห็นไหมตรงนี้บิ่นเลย มันก็เลยไม่ค้างนั่นเองนะครับ วิธีการแก้คือเราก็ต้องเปลี่ยนมันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะไปย้ำหรือจะไปยังไงนะ เพราะว่าผมเคยลองวิธีหนึ่งก็คือติดกาวตาช้างมันไม่อยู่นะครับ มันหลุดเพราะเรามีมีแรงกระแทกเนาะ ทีนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนหาอะไหล่นะครับ ผมไม่อยากแต่งของแต่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะลามไปอย่างอื่นเนาะ ก็เลยหาข้อมูลมาก็เลยได้เป็นอะไหล่เดิมมันตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับจาก Lucky Airsoft อาร์ เค นั่นเองนะครับเขายังมีอยู่เนาะ เป็นโบทเดิมของ WE เลยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เหมือนแบบอ่าของมันนั่นแหละของ standard มานะเห็นไหมตัวนี้ใช้ได้กับ เอ็ม สี่ เอ็ม สิบหก เอช เค ก็ได้ไหม เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับตัวนี้ ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันและลองทดสอบกันว่ามันจะหายไหมนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาถอดกันนะครับ เพราะเราต้องใช้ไอ้ลูกสูบตัวเดิมนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้สั่งลูกสูบมาใหม่นะ เพราะว่าตัวนี้มันใช้ได้เนาะ เสียดายมันนะครับ ก็เลยใช้ตัวเดิมไปก่อนนะครับ วิธีถอดก็คือมีปากแบนตัวนี้นะครับ คลายตัวปากแบนตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องถอดอ่ามันจะมีตัวจับอยู่ข้างในครับนี่ ถ้าเกิดเรามีตัวล็อกนี้มันก็จะมันก็จะถอดง่ายนะครับนี่ ถอดปากแบนนี่ออกมาก่อนนะ ได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอานี้ออกมานะครับนี่อ่าโอเค หลังจากนั้นนะครับ ถอดตัวนี้ออกมาตัวล็อกกับอ่า nozzle นะครับ ใช้สี่แฉกนะครับ ได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออกมานะครับ นี่ได้อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นถอดอันนี้นะครับ วิธีการก็คือใช้ปากแบนเล็กๆนะครับ เสียบเข้าไปข้างหลังแล้วก็งัดขึ้น แล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่ วางไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนี่เพื่อนเห็นสลักตัวนี้ไหม สลักตัวนี้ฝั่งนี้ฝั่งเรียบๆตัวนี้ครับ มันจะเป็นฝั่งใหญ่อะ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนริมไอ้ฝั่งเนี้ย เราต้องตอกฝั่งนี้นะ ฝั่งที่เหมือนริมออกนะครับ ใช้ ตัวนี้ ตอกออกนะครับ ได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาลูกสูบออกมาได้เลยนะครับ นี่ ฟึบโอเค เห็นไหมครับ นี่มันติดแล้วต้องเดี๋ยวต้องบีบตัวนี้ออกไปกันหน่อยอ่านี่เพื่อนดูดิเห็นไหมมันหลุดแล้วเนี่ย มันโยกใหญ่เลย แล้วมันก็ทำให้ตรงนี้เสียไปด้วยเนี่ยแปนเสียไปด้วยเห็นไหม แล้วมันจะทำให้ลูกสูบติดนั่นเอง แล้วมันอาจจะไปติดอย่างอื่นนะครับเนี่ยลูกสูบผมยังดีอยู่ไง เพราะว่าเล่นน้อยไม่ค่อยได้เล่นนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเช็ดทำความสะอาดอะไรพวกนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาประกอบตัวใหม่กันนะครับ ผมทำความสะอาดสูบมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือที่เราจะใช้ก็คือสูบมันอย่างเดียวนั่นเองนะครับ นี่ ลูกสูบตัวนี้ผมมันยังดีอยู่นะเห็นไหมยังใช้ได้อยู่ยังไม่แตกหักผมเช็คดูแล้วนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ จะได้ไม่ <laughs> เสียเสียตังค์เยอะด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนเฉพาะตัวนี้นะ ตัวนี้เขาจะให้มาหมดแล้วนะครับ คือไม่ต้องใช้ของเดิมมันด้วยใช้ของตัวมันเลยนะครับอ่ะทีนี้เราต้องมาถอดไอ้พวกนี้ก่อนนะ เพื่อจะได้ใส่ลูกสูบนะครับ ก็ถอดเหมือนไอ้ตัวเมื่อกี้ครับ ได้เรียบร้อยเลยนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็ประกอบชุดลูกสูบนะครับ ก่อนประกอบชุดลูกสูบนะครับ ควรจะเอาน้ำมันซิลิโคนใส่ไปในนี้หน่อยนะครับ ให้มันลื่นนะครับ ให้มันแบบว่าทำงานลื่นๆ แต่เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วเราก็ป้ายด้วยพู่กันแบบนี้นะไล่ๆมานะให้มันลื่นนั่นเองนะครับ เวลาทำงานจะได้ไม่ติดขัดนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับลูกสูบก็เช่นเดียวกันนะครับน้ำมันซิลิโคนซะหน่อยแต่ผมเห็นเขาจะใช้นี่กันนะครับจระบีขาวอย่างที่บอกแต่ผมไม่ค่อยชอบอ่ะมันแต่มันได้เหมือนกันนะครับมันหล่อลื่นเหมือนกันเนาะป้ายๆไลท์ๆมันนะครับไลท์ๆมันที่มันเสียดสีครับโอเคหลังจากนั้นเราก็สวมไปได้เลยนะครับ ดูด้วยนะครับไอ้ปากอยู่ด้านล่างนะครับไอ้ตรงนี้มันจะลงไปในร่องตรงนี้พอดีนะครับลองให้มัน เข้าร่องนะครับปึ๊บ โอเคหลังจากนั้นหาสลัก ลองสอดดูก่อนนะครับนี่ไม้จิ้มฟันนี้ก็ได้นะว่ามันเข้าป่ะนะครับ โอเคเข้าเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราใส่ สลักตัวนี้นะครับนี่ สลักเดิมมันนะใส่จากด้านนี้นะครับ ด้านเรียบนะครับเพราะว่ามันเป็นจีบนะไอ้ตัวนี้จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับตอกลงไปได้เลยนะครับ ตอกเรียบร้อยนะครับต้องเอามือลูบให้มันเรียบนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันติดขัดนะครับเอาโอเคนี้ใช้ได้นะต่อไปเราประกอบส่วนต่อไปให้เรียบร้อยนะครับเป็นตัวมันเนาะก็คือตัวนี้นะครับสอดเข้าไปอย่างนี้นะมันจะมีร่องเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ร่องตรงนี้ อ่าสอดลงไปให้ร่องมันตรงกันแล้วก็ สอดล็อกลงไปครับ โอเคต่อไปนะครับเราก็ใส่น็อตตัวนี้ล็อกนะครับตัวนี้ก็ ควรจะหยอดน้ำยากันคายสักนิดหนึ่งนะครับนี่อันนี้วางไปก่อนนะครับมันจะลงร่องนี้เหมือนกัน เพื่อล็อกลูกสูบนะครับ หยอดน้ำยากันคายนิดนึงนะครับก็คือให้มันหนืดอ่ะเพราะว่ามันอยู่ข้างในมันกระแทกกระทันนะครับเดียวพอนะครับให้ตึงมือพอนะครับอย่าฝืนมากเดี๋ยวมันขาดนะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับหยอดน้ำยากันคายนิดนึงนะครับล็อกน็อตนะครับตึงๆมือพอนะครับเดี๋ยวมันจะขาดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้เองโอเคทำงานสมบูรณ์แบบนะนี่ดึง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 อ่าโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมประกอบตัวปืนแล้วลองทดสอบให้ดูทีว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับมาลองกันเลยนะครับผมก็ลองเบื้องต้นไปแล้วนะครับ มันก็โอเคนะพอได้อยู่นะครับนี่ โอเคเซมินะครับ ก็รู้สึกว่ามันแน่นแน่นขึ้นนะครับมันอาจจะเพราะว่ามันใหม่เนาะของเก่ามันเสื่อมแล้วเนาะมันสึกอะไรเงี้ยอ่ะลองดู อ่า ลูกหมด โบค้างทำงานตามปกตินะครับ ก็ถือว่าการซ่อมแซมครั้งนี้เรียบร้อยนะครับสมบูรณ์แบบนะครับก็เพราะว่า ตัวโบมันสึกหรอเสียหายนะครับก็เลยมาแชร์เล่าให้เพื่อนฟังเนาะเผื่อใครเจอแบบนี้ก็หาจุดต่างๆแล้วค่อยแก้ไปตามจุดนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยๆไว้อย่าบ่นเพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดในที่นี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ